วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงหนึ่งในการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ต้องบอกว่าเข้มข้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับ กับเรื่องราวการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ จากความเจ็บปวดที่มันสุดขั้วมากๆ ไปจนถึงการค้นพบทางสายกลางครับ คือต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อมั่นที่แรงกล้ามากๆของปัญจวัคคีย์หรือผู้ติดตามกลุ่มแรกของพระโพธิสัตว์เลยนะครับ พวกเขาเชื่อแบบสุดหัวใจเลยว่า ถ้าจะมีใครในโลกนี้ที่ตรัสรู้ได้ คนนั้นต้องเป็นพระสมณโคดมเท่านั้น และความเชื่อมั่นนี่แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนแรงผลักดันให้พระองค์เริ่มต้นการทดสอบความอดทนทางร่างกายที่มันโหเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เรื่องมันเริ่มมาจากตรงนี้ครับ คือหลังจากที่พระองค์ทรงศึกษาคำสอนจากอาจารย์ทุกสำนักในยุคนั้นจนหมดแล้วเนี่ยก็ยังพบว่า อืม มันยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง พระองค์ก็เลยตัดสินใจแยกตัวออกมาเดินในเส้นทางของตัวเอง ซึ่งก็ยึดตามความเชื่อที่นิยมกันมาก ๆ ในสมัยนั้นเลยนะครับ ที่ว่าการจะปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากการทำลายร่างกายให้ได้ซะก่อน ทีนี้วิธีการของพระองค์เนี่ยก็ไม่ใช่การทรมานตัวเองแบบสเปกสปะนะครับ แต่เป็นการบำเพ็ญทุกรกิริยา หรือการจู่โจมร่างกายของพระองค์เองอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจนเลย ซึ่งเราแบ่งออกได้เป็น สาม วาระหลักๆ ด้วยกันครับ เอานะครับ มาดูกันทีละข้อเลยนะ ข้อแรกคือการกดพระทน หรือพูดง่ายๆ ก็คือการกัดฟัน แต่ไม่ใช่การกัดฟันธรรมดานะครับ แต่คือการใช้พลังจิตที่มหาศาลมากๆ มาสะกดข่มร่างกายเอาไว้เลย วาระที่ สอง คือการกลั้นลมหายใจ อั้นหายใจไปเรื่อยๆ จนพระองค์บรรยายว่ามันรู้สึกเหมือนถูกย่างอยู่บนกองไฟร้อนๆเลยทีเดียว และสุดท้ายคือการอดอาหารครับ ค่อยๆ ลดปริมาณอาหารลงทีละน้อย ทีละน้อย จนกระทั่งหยุดเสวยไปโดยสิ้นเชิง แล้วผลที่ตามมาล่ะครับ โอ้โห คือสภาพร่างกายเรียกได้ว่าแทบจะพังทลายลงโดยสิ้นเชิงเลย ผิวหนังนี่เหี่ยวแห้งจนติดกระดูกไปหมด ดวงตาก็จมลึกลงไปในเบ้าเหมือนบ่อน้ำที่มันแห้งสนิท สันหลังนี่คือโผล่ออกมาเป็นข้อๆจนมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนเส้นผมนี่คือเน่าที่รากเลย แค่แตะเบาๆก็หลุดร่วงออกมาแล้ว เป็นภาพที่ถูกบันทึกไว้ในพุทธประวัติอย่างชัดเจนเลยครับ แต่แล้วในจุดที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะตกต่ำที่สุด ในขณะที่พระวรกายใกล้จะดับสูญเต็มที บนเส้นแบ่งของความเป็นกับความตายนี่เองครับ การตระหนักรู้ครั้งสำคัญก็ได้บังเกิดขึ้น ซึ่งมันมีจุดเริ่มต้นมาจากอุปมาง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆเลย คือหลังจากที่ต่อสู้กับร่างกายตัวเองมันนานหลายปีเนี่ยคำถามง่ายๆ แต่มันทรงพลังมากก็ผุดขึ้นมาในพระทัยว่านี่คือหนทางสู่การดับทุกข์ที่แท้จริงแล้วเหรอ ช่วงเวลาแห่งความสงสัยนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย เป็นการตั้งคำถามกับรากฐานความเชื่อทั้งหมดที่พระองค์ดำเนินมาตลอด ซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็มาในรูปแบบของอุปมาที่คลาสสิกมากๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเรื่องพิณสามสายครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สายที่หนึ่งถ้าขึงตึงเกินไป ดีดแป๊บเดียวมันก็ขาด ก็เหมือนกับการทรมานตนนั่นแหละครับ มันสุดโต่งเกินไป ส่วนสายที่สองถ้าหย่อนเกินไป ดีดยังไงมันก็ไม่มีเสียง ก็เหมือนการปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสุขสบายมันก็ทึบเกินไป แต่สายที่สามครับ ที่ขึงไว้พอดีพอดีไม่ตึงไม่หย่อน นั่นแหละครับที่จะให้เสียงที่ไพเราะที่สุด และจากอุปมาง่ายๆนี่แหละครับ กลายเป็นจุดกำเนิดของปรัชญาใหม่ ที่จะมาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ทางจิตวิญญาณไปตลอดกาลเลย เป็นการนิยามเส้นทางสู่การหลุดพ้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แนวคิดนี้ก็คือ มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางนั่นเองครับ หัวใจของมันก็คือความสมดุล คือการมองว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องไปสู้รบปรบมือกับมันนะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือ เป็นยานพาหนะที่เราต้องปรับจูนให้พอดี ดูแลให้ดี เพื่อจะใช้มันเดินทางไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่า นั่นก็คือการตรัสรู้ และการตระหนักรู้นี้มันก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีก เมื่อพระองค์ทรงระลึกถึงความทรงจำในวัยเยาว์ที่หลงลืมไปนานได้ครับ คือครั้งหนึ่งพระองค์เคยเข้าถึงสภาวะฌานที่สงบสุขมากๆได้ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเจ็บปวดทรมานเลยนะ แต่มันเกิดขึ้นจากความสงบอย่างลึกซึ้งต่างหาก นี่เลยเป็นเครื่องยืนยันว่าความสงบนี่แหละที่เป็นเงื่อนไขของความกระจ่างแจ้ง ไม่ใช่ความเจ็บปวด เห็นไหมครับว่ามันเป็นการพลิกมุมมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย จากที่เคยมองว่าต้องทำสงครามกับร่างกาย ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้ปัญญาผ่านร่างกายแทน จากที่เคยมองว่าความเจ็บปวดคือเป้าหมายสูงสุด ก็กลายเป็นว่าความสมดุลต่างหากที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการเดินทาง เอาละครับ และพอพระองค์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทาง กลับมาเสวยพระกยาหารเพื่อรักษาร่างกายไว้ ผลที่ตามมามันก็เกิดขึ้นทันทีเลยครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะคาดไม่ถึงด้วย พอปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งเป็นผู้ติดตามที่ภักดีมาตลอด เห็นพระองค์กลับมาเสวยอาหารเท่านั้นแหละครับ โอ้โห พวกเขารับไม่ได้เลย คิดว่า เอ้า ยอมแพ้แล้วเหรอ กลับไปใช้ชีวิตสบายๆซะแล้ว พวกเขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังครับ แล้วก็พากันสรุปว่า พระองค์ล้มเหลว ก่อนจะพากันทอดทิ้งพระองค์ไปในที่สุด แต่การถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนี่แหละครับ ที่มองเป็นเผินเหมือนเป็นความล้มเหลว กลับกลายเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมันทำให้พระองค์ได้พบกับความวิเวก หรือความสงบที่แท้จริง เป็นอิสระจากภาระและความคาดหวังของคนอื่นโดยสิ้นเชิง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับว่า หรือบางทีส่วนผสมสุดท้ายที่จำเป็นสำหรับการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่การยอมรับจากคนอื่น แต่เป็นการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง และความเชื่อมั่นจากข้างในต่างหากที่สำคัญที่สุด แล้วสิ่งนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับเส้นทางของตัวเราเอง